โทรศัพท์แรงเกิน แอปตัดต่อแรงเกิน แรงมาก
ปืนรู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับปืนเลยนะ
เข้าได้ไหมไม่ได้
นี่นี่นี่ดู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 นี่คอมเมนต์แรก
โคตรที่ไลแอปไลฟ์สด
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
ไม่น่าได้หรอก เข้าไม่น่าได้ สี่ คลิปที่ห้า คลิปที่หก คลิปที่เจ็ดทำไมถึงไลฟ์สดจบแค่แปดนาที มันเข้าไม่ได้ เขียวเป่าวิน วันนี้หนูว่าเลยมาเดินได้มาดู เอ แล้วเล่นเกมอะไรได้บ้าง เออเล่นได้แค่แมปแมปที่มันแมป แบบที่มันแบบกินเลทน้อย กินเลทน้อย
เล่นได้แค่ map map ที่มันแบบ map ที่มันแบบกิน rate น้อยกิน rate
เลทน้อย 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 โน ฟังเพลงดีกว่า ไม่โทรศัพท์ไม่ได้กาก แต่โทรศัพท์ใช้มานานมาก เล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 เรา มาเล่น Roblox เหมือนเดิม เล่น map อื่นที่มันไม่ตึงเกินต้าน ที่มันไม่ต้านเกินตึง เฮ้ยมาเล่นเบสดีกว่า อย่างน้อยคุณภาพมันยังต่ำกว่า ยังเล่นได้ยังเล่นได้ แต่ แหลกหน่อยแหลกหน่อย
ผมได้ลองใช้ครีมตัวนี้ครับ เอส ไว ดูโบพลัสเอ็มช่วยจัดการเรื่องสิวได้ดีมาก เล่นเกมอยู่หน้าคอมตลอดนะครับ หน้ามันตัวนี้ก็ช่วยจัดการสิว ลดสิวลดมันได้นอนดึกเล่นเกมเหนื่อยแบบเรา สิวไม่ขึ้นหน้าไม่พัง สิวแห้งไวต้องตัวนี้เลยครับ
อ่าแล้วคอมเมนต์หาย ดูคอมเมนต์ไม่ได้อีก แถมโทรศัพท์แหลกอีก เออ มีใครแนะนำแอปตัดต่อดีๆได้บ้างเนี่ย
ดีๆได้บ้างเนี่ย
คุณเคยดูอนิเมะเรื่องครูพิเศษจอมป่วน รีเบิร์ธไหม ไม่ แข่งกับผมไหมล่ะ
คุณเคยดูอนิเมะเรื่องครูพิเศษจอมป่วน
เดี๋ยวผมเข้าตามอะไร แข่งอะไรอ่ะ
รีเบิร์ธไหม ไม่ แข่งกับผมไหมล่ะ เดี๋ยวผมเข้าตามอะไร
เฮ้ยมีใครแนะนำแอปตัดต่อดีๆได้บ้าง
แข่งอะไรอ่ะ
เนี่ย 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 เนี่ย
เฮ้ยมีใครแนะนำแอปตัดต่อดีๆได้บ้าง เนี่ย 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 เนี่ย
ว่าแต่ ตอนนี้มีใคร ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า อะไร โอ้ยดูไม่ได้ พี่ชาย พี่ชายก็แหลกเกิน แอปตัดต่อเนี่ย
โอ้ยดูไม่ได้
พี่ครับหยุดทำเสียงสะท้อนแล้ว
พี่ชาย
King Master
พี่ชายก็แหลกเกิน
เขียนอ่านไม่ถูก
แอปตัดต่อเนี่ย
ฮะ King Master ไลฟ์สดได้ด้วยเหรอ
พี่ครับหยุดทำเสียงสะท้อนแล้ว
King Master ทำเสียงเอ้ย King Master มันไลฟ์สดได้ด้วยเหรอ มันเป็นแค่แอปตัดต่อไม่ใช่หรือ เอาเอาไม่ได้ได้นะ ลองติดตั้งดูกัน
Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, hago grito y explico. Hago grito y explico. Kawasaki, hago grito, hago grito y explico. Kawasaki, hago, Kawasaki, grito. Kawasaki, hago grito y explico. Kawasaki, Kawasaki, hago grito. Kawasaki, Kawasaki, hago grito y explico. Kawasaki, Kawasaki, hago grito. Kawasaki, Kawasaki, hago grito y explico.
มีคนดูอยู่แค่หนึ่งคน โย่ ก็เลยว่า King Master ไง โอ้หมายถึงไลฟ์สดอะไลฟ์สดแล้วมัน แล้วมันเออเออเออเผลอเข้าอะไรผิด เผลอเข้าไล่ผิด
ก็เลยว่าคิงมาสเตอร์ไง
โย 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 มีใครไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าที่ไม่ใช่ผม ดูเหมือนว่าคุณชามูดนั้นจะลงคลิปใหม่ อ๋อ มาดูคุณชามูดเล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยว What ผมว่าแปลกๆแล้วโทรศัพท์ผมเนี่ย ไม่ค่อยเจอน้องเป็ดเลยเขาหายไปไหน เขาเปลี่ยนโทรศัพท์ไปแล้วน้องเป็ด อ้าวพี่ พี่จะเล่นแบบกินเลย ใครก็อยากเป็นเกย์แล้วผม โอ้พี่ พี่ผมบอกว่า พี่รู้ไหมว่าผมน่ะเป็น คนที่ฉลาดที่สุดในสามโลก แต่ว่าผมน่ะ ผมน่ะ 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 โทรศัพท์ผมมันกังมากเลยพี่ เฉพาะตอนไลฟ์สดนะ โคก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  บีทเลเจนมี มีเพลงใหม่มา
All the people that's pray for me, all the souls that's awaited me, I'm standing all alone. I'm standing all alone. All the people that's pray for me, all the souls that's awaited me, I'm not going to give up just yet.
Every step I stumble,
ลองพิมพ์ว่าเพลง
every blow I feel, no matter how painful it might be, I doesn't even care whether I'll live or die, because I am the one chosen by the lights of God.
เต่าเจียเหวินเมื่อไหร่น้องเป็ดจะ มา
'Cause I'm the one who stands tall.
ลองพิมพ์ว่าเพลงรีบอร์ด
No matter the pain, I'm the savior that's been chosen by the lights of God.
ให้ฟังดู
Now come and show me what you got.
กดไลค์เลย อย่างแรก
I won't give up. I won't yell.
คอมเมนต์แรก
I won't fall down.
เยี่ยมคอมเมนต์ที่สองเพลง ดี
I won't begging because I
โอ้หมาบูดแอนิเมชัน
am a savior.
อันนี้รูปบท เพลงดังเกิน
I'm not gonna give up just yet. I'm not going to give up just yet. I'm not going to give up just yet. Every step I stumble, every blow I feel, no matter how painful it might be, I doesn't even care whether I'll live or die, because I am the one chosen by the lights of God.
นี่มีเพลงอีกเพลงนึงอยู่ กดไลค์ให้เลยอย่างแรก Good work งานดี ว้าว ฉากหลังมันคุ้นๆ เดี๋ยวโย่เอามาจาก เดวิลเท เกอร์หรือเปล่า ยอดเอาเพลงมาจากไหนเนี่ย กดไลค์ทุกคอมเมนต์ มันอะไรเนี่ย โอ้ยหัวร้อนหมด เฮ้ย full episode นะ ยังไม่ได้ดูตอนท้ายเลย ในเรื่องใช้ได้มากๆ โอ้ยมีแต่เพลง มีแต่เพลงอะอ้าย อ้ายมีแต่เพลง เพลงแต่ละอันคือ ดู เค เจ ทีเซอร์อันใหม่ยัง เมื่อไหร่น้องเป็ดจะเอ่ย ร้อยแล้วร้อยแล้วพี่ร้อยแล้ว เดี๋ยวห้าสิบสามแล้วมันยังไม่ได้ แปดจัด อะไร ผมมันเป็นเพราะรอประมาณหนึ่งสองอาทิตย์ถึงมันจะมาเพราะตัวนั้นตรวจสอบโกงผู้ติดตามหรือเปล่า มันถึงแล้วใช่เหรอ ร้องจากเลย อู้ เฮ้ย ว้าว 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 เหลือหนูมีช่อง TikTok แล้ว พี่ก็จะทำช่อง TikTok เหมือนกันเลย
เคยจบไลฟ์ไลฟ์สดแค่นี้แหละ ขี้เกียจละ ต้องทำแอนิเมชันอีก